ครับผม
สวัสดีครับ อาจารย์สมจิตสวัสดีครับผม
<laughs>
เป็นยังไงว่าปล่อยเลข
เป็นยังไงได้อพยพไหมล่ะ
อพยพอยู่ครับผม
อพยพ <laughs> โอ้
อาจารย์อยู่ไหนเนาะนี่เนาะ
ไม่ อยู่อยุธยา
อยู่อยุธยาอ๋อนึกว่าไม่ต้องอพยพแล้วอยู่อยุธยาปลอดภัย
ครับปลอดภัยอยู่
งวดที่แล้วอาจารย์ให้สามตัวเลยบ่เห็น
นั่นแหละ
เอฟ ซี
ก็สามงวดแล้วให้มาถูก
ให้มาถูกสามงวดแล้ว
ครับไป สองสี่หกแล้วก็มาสามสองสี่แล้วก็มา แปดห้าสองเนี่ยนะครับเลขหลวงปู่เนี่ยบอกครับ
เลขหลวงปู่บอกถูกสามตัวทุกงวดเลย
ครับสามงวดละแต่
ถูกสามตัว
ก่อนๆนั้นก็ถูกอยู่แต่ว่าถูกโต๊ดบ้างถูกสองตัวบ้าง ครับนี่นะมาสามงวดเนี่ยมันถูกตรงถูกสามตัวเลย
ครับ อ๋อ
นั่นแหละ
ก็มี เอฟซี
ก็
โทรมาขอเบอร์โทรอาจารย์อยู่เดี๋ยวผมอาจารย์
อ๋อเบอร์นี้แหละครับเบอร์นี้แหละเออ
เดี๋ยวให้ เบอร์นี้เลยอาจารย์บอกบอกเลยเนี่ยพอดีผมอัดเสียงไปแล้วเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ตามเบอร์โทรอาจารย์อะไรนะ
อ๋อ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเก้าสี่
ห้าเจ็ดเก้าสี่นะครับ
ครับนั่นนะ
แล้วอาจารย์งวดนี้ได้ยังหลวงปู่ให้หรือยัง
อ่าส่งยังยังครับท่านมาแล้วแต่ยังยังไม่ได้ทำพิธีขอแต่ว่าส่งเต็งๆเลยไม่ต้องกลับ
เต็งๆไม่ต้องรับเลย
เออไม่ต้องเออ ก็เลาะอันนั้นเป็นสูตรครับเป็นสูตรแต่เลขนั่งเนี่ยยังยังครับยัง
อ๋อ เลขเลขนั่งนี่ยังนะให้พิมพ์รอไว้เนาะเลขนั่งนี่ยังพิมพ์รอไว้
ครับใช่ครับครับยังไม่ได้ทำพิธีครับรอใกล้ๆหลวงปู่มาแล้วล่ะมาทั้งญาติโยมมาหลายคนนะ
หลวง หลวงปู่มายังไงนะอาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็ท่านก็มาเที่ยวหานะครับมานี่นะที่ว่า เขมรจะรบกันท่านก็มาหาว่า มาก่อนว่าเอ่อท่านเอาผ้ายันมาให้เอาไว้ป้องกันให้ทหารไทยอย่างนี้ เออเลยถามท่านจะกลับประเทศเขมรไหมท่านบอกไม่ไปแล้วนะจะอยู่ไทยนี่แหละ
ท่านบอกไม่ไปแล้วจะอยู่ไทยนี่แหละ
ครับแล้วท่านก็บอกว่าอักขระต่างๆผ้ายันต่างๆลายลิขิตต่างๆก็ มอบเอาไว้ให้ประเทศไทยที่นี่แล้วปกปักรักษาประเทศไทย
อ๋อ
นั่นนะ
หมอมาอยู่ประเทศไทยแล้ว
ก็ท่านว่าอย่างครับนั่นนะก็ท่านก็มาหาท่านก็เลยให้ลูกศิษย์ท่านบอกหวยบอกอ้าวนั่นนะเอาโชคเอาลาภให้เขาน้อยท่านพูดภาษาเขมรนั่นนะ
อืม
นั่นนะ
ท่านก็ให้ก่อนท่านให้เลยยังตอนนี้ให้แบบ
ท่านก็ให้มา อาวันนี้ไอ้งวดนี้ยังครับงวดที่แล้วให้ให้ก่อนต้องโอ้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะมั้งครับ
อ๋องวดก่อน
ช่วงที่หลานผมโทรมาหลานที่ไอ้ที่ขับรถอยู่กรุงเทพน่ะนะนะผมก็ให้ไปนะนะ
ครับ
ไปคน นั่นนะไปหลายคน
ก็เห็นเอฟซีถูกเยอะเนาะ
ครับก็ไม่รู้นะก็ให้ไปอย่างนั้นนะครับ
ครับก็
นั่นแหละไป
งวดนี้ก็ให้พิมพ์รอ แต่อาจารย์มีในใจบ้างแล้วหรือยังเลขงวดนี้เลขคำนวณที่ให้จับมี
โอ้เลขคำนวณให้ไปแล้วเมื่อวานอยู่ครับได้อยู่
เดี๋ยวจะได้
นั่นแหละครับ
ก็ อาจารย์จำได้ไหมสี่ตัวของอาจารย์อะไรนะสี่ตัวอาจารย์อาจารย์อ่านอาจารย์อ่านได้ไหมสี่ตัวของอาจารย์เรียกอะไรบ้างครับสี่ตัว
ฮะ โอ้มีหนึ่งเก้าเจ็ดกับเก้าหกสามครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดกับเก้าหกสามเนาะ
ครับแล้วเลขเด่นเด่นก็คือหกสามเก้าเลขเด่นเลย
หกสามเก้าเด่นหกสามเก้า
ครับเลขเด่นที่จะมาครับเลขเด่นที่จะมางวดที่แล้วก็เด่นแปดห้าสองมันก็มาหมดทั้งสามตัวเลย
มาหมดทั้งสามตัวเลยอ๋
ครับงวดนี้ก็เด่นหกสามเก้านั่นนะ
อ
นั่นนะก็ได้สองหางครับนี่นะเลขคำนวณได้สองหาง
เลขคำนวณสองหางเลขคำนวณสองหาง
ครับ ครับ
แต่ว่าเลขที่หลวงปู่จะให้แบบไม่ต้องกลับไม่
ยัง
รอ
อ่ายังยังอ่าครับยัง
ต้องพิมพ์รอ
ก็อยู่
ก่อนหวยออกกี่วันจันทร์
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ไม่แน่ใจนะครับบางทีท่านก็มาบอกก่อนก็มีนั่นนะ
อ๋อ
ยังไม่ได้แต่งขันห้าขันแปดขึ้นเลย
ครับ ต้องแต่งขันห้าขันแปดขึ้น
นะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันเขาก็จะส่งค่าขันครูขันห้ามาช่วยซื้อธูปซื้อเทียนอยู่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวปล่อยเบอร์โทรอาจารย์ไปในนั้นพอดี
นั่นนะ
เอฟ ซี เขาจำ ที่เราเคยถ่ายทำที่กับอาจารย์หลายที่เนาะก็เคยจำได้เบอร์เลยโทรหา
อ๋อใช่ น่า
ขุมทรัพย์พญานาคก็ให้ เบอร์โทรอาจารย์เนาะครับเบอร์โทรที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
เบอร์โทรนี้พอดี ผมก็ไม่ได้คนหาเบอร์อาจารย์เลยก็เลยไม่ได้บอกเบอร์ไป
ครับเบอร์เก่านี่นะเบอร์ดั้งเดิม
เบอร์เก่า เบอร์ดังเดิมเบอร์เก่าเบอร์เดียว
ครับเบอร์เดียวเลยนะ
เบอร์เก่าแต่โทรศัพท์ใหม่บ่
เอออันเก่าเบอร์เก่านะโทรศัพท์เก่าอันใหม่ในเบอร์ใหม่ครับ
อ๋อก็ยัง
อันใหม่เบอร์ใหม่แต่จำไม่ได้ <laughs> ไม่ค่อยใช้อันนั้นไม่ค่อยใช้
ยัง เก่าทุกอย่างเก่าคนก็เริ่มเก่าเหมือนกัน <laughs> เมื่อไรจะได้มาทางนี้อีกจะได้เดินไหว้หลวงปู่ตามอยู่ตามป่า
เบอร์ นู่นแหละครับน่าจะยังยังครับว่าจะนู่นละอ่าออกพรรษาหรือมั้งออกพรรษาหรือยังไงนี่นะไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
ออกพรรษาก่อนเนาะให้ สถานการณ์ สงบดีก่อน
สงบครับสงบนั่นแหละก็ไปยังไม่ได้หรอกระเบิดเต็มแล้วมั้งแถวภูสิงห์แถวพระลานตะปะตะปาดนะ
นั้นจะไม่มีนะจ๊ะสังเกตดูว่าระเบิดแถวภูสิงห์แถวอะไรที่ใกล้หลวงปู่จะไม่มีผ่าข้ามหลวงปู่ได้เลยทั้งลูกยังไม่มีนะ
เด้ อ๋อน่าจะไปทางกันทรลักษ์นั่นแหละ
ขับไปทั้งอื่นหมดเลย
อ่ากันทรลักษ์มาทางกาบเชิงนี่นะเนาะมาทางนี้นะ
ครับ อย่างวัด
อะไรเขาโต๊ะเนี่ยนะเขาโต๊ะเนี่ย
ครับอย่างวัดไพรก็ไม่มีข้ามเลยแล้วก็กระท่อมราสังขารก็ไม่มีลูกปืนข้ามสักลูกเลยไม่มีนะมีแต่ที่อื่น
อ๋อ เออไม่มีครับใช่เออ
ผมว่าน่าจะหลวงปู่ปัดออกหมดเลยแถวนี้ไม่มี
ใช่ใช่ก็ท่านมาบอกหลายเที่ยแล้วท่านบอก อ่านี่ผมก็ส่งพระไปให้หลายคนนะทหารเนี่ยนะส่งพระไปให้พระปิดตาไหมพระปิดตาส่งไปให้ทหารจะให้พวกทหารเขมรมองเห็นตรงนี้
อ๋อ อ๋อปิดตาไว้เนาะอ๋อดีดีกัน
น่านี่นแหละ นี่แหละนี่เขาก็บูชาเขาขอมาอีกยังไม่ได้ส่งให้เขาเลยเนี่ย
ครับมีอะไรดีๆก็แบ่งลูกแบ่งพี่น้องกันในช่วงนี้ช่วง
ครับใช่ใช่ครับ
หาที่พึ่งอยู่กำลังหาที่พึ่งทางใจ หาที่พึ่งเพราะว่ายังไงก็ให้
อืมนั่นแหละ
พี่ๆทหารทหารเรามีกำลังสู้ปลอดภัย
ปลอดภัย อ่าใช่ครับ นั่นแหละ โอ้มันเคยสัญญากับผมแล้วสมัยก่อนที่ว่าอยู่พลันตปาดน่ะนะที่ว่าเอาลูกปุงลูกปืนมามอบให้มาฝากไว้ ให้ข้าวกินโอ้ยไม่มีข้าวจะกินไม่มียาจะรักษาสมัยก่อนก็ไปซื้อมาให้นั่นแหละ เดี๋ยวมียาทำใจนะแต่ก่อนยาทำใจ
อืม
นั่นแหละให้
สมัยก่อน
เออสมัยก่อนโอ้ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใส่รองเท้าไอ้สมัยก่อนก็ใส่รองเท้านั่นนะไอ้ล้อรถไอ้ย ยางรถในเนี่ยนะล้อรถยนต์เนี่ยนะ
โอรถยนต์
ตัดเป็นรองเท้าเออตัดเป็นรองเท้า แบกอาพีจงอาพีจีแบกลังแบกโอ้ระบงระเบิดที่ว่าเอามาให้หลวงปู่หลวงปู่ก็จับโยนเล่นโยนเล่นมันเอาไปไม่ไหวมันหนักมันมันโอ้มันเหนื่อย
โอ้สมัยที่อยู่แถวพลานตะปาดใช่ไหม
อืมตัวก็เหลือง นั่นน่ะนั่นน่ะปีสามศูนย์นั่นน่ะสามศูนย์สามหนึ่งนั่นแหละ
อืม
<laughs> ช่วงนั้นน่ะโอ้ทหารเยอะมา กลางคืนกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวก็คุมค่ำคุมค่ำเดินมาเต็มไปหมดเลยตัวนี้มันเป็นทหารโจโจมพวกทหารเขมรแดงนะ
ครับ
สมัยนั้น
สมัยสมัยก่อนที่ว่าหลวงปู่สวงท่านจับระเบิดเล่นมีไหมจันที่ว่าจับลูกปืนเล่นคือ
นี่เนี่ยเนี่ยนะก็ที่นี่เนี่ยนะที่ทหารเอามาฝากไว้นี่นะครับ
อ๋อ
นั่นเอาไปไม่ไหวอยู่ในถ้ำนั่นนะถ้ำ <laughs> อยู่ เอาฝากไว้หลวงปู่ก็โยนลงไปในเหวนั่นนะ
เยอะแยะเลย
เออพวกระเบิดระเบิดไอ้แบบอะไร ไอ้สากกระเบือเขาเรียกสากกระเบือแบบถอดสลัก ไอ้ดึงขึ้นเหมือนเชือกนั่นแหละ
ครับอันเขาคงไม่รู้แล้วครับเพราะว่า
โยนเล่น แล้วก็ลูกปืนโอ้ลูกปืน อาร์ พี จี เอ้ยลูกปืนอาอาก้าพวกนี้นะ เต็มไปหมดเป็นลังๆเป็นถุงๆเป็นสายๆนะฝากไว้เอาไปไม่ไหว
ตอนนั้นหลวงปู่ท่านก็ห่มเหลืองอยู่บ่หรือว่าท่านผ้าขาวตอนนั้น
เหลืองครับผ้าเหลืองอยู่
ทำผ้าเหลืองเป็น
นั่น ครับผ้าเหลืองอยู่ก็ปีสามศูนย์นี่นะช่วงนั้นแหละ
เป็นที่ยังไม่ละสังขาร ปีปีสามศูนย์อ๋อนานมาก
ครับนี่นะช่วงที่ผมมาจากนู่นบ่อน้ำค้างมาจากจังหวัดตราดนั่นนะ
ครับ
จังหวัดตราดโอ้ยบ่อน้ำค้างนี่ก็ศพทหงทหารเต็มไปหมดเหม็น <laughs> ตายแบบไม่มีญาติมีพี่น้องแหละครับพวกแรงพวกกาพวกอะไรมันกินพวกหมูป่า
ตอนตอนนี้ก็เริ่มมาเหมือนเดิมแล้วนี่
เออนั่นน่ะ
ตายเยอะก็
นั่นน่ะมาเหมือนเดิมบ่อน้ำค้างไม่มีใครขึ้นไปได้แล้วมันอยู่นู่นโอ้ยบนนู่นนะครับจังหวัดขึ้นจากหนองบอนไป
เก็บ แล้วถ้ำ ถ้ำพี่เราที่ว่าหลวงปู่เคยมานั่งสมาธิตอนนั้นก็
ทหารเต็มเหมือนกันครับนั่นก็ทางผ่านทหารเหมือนกันครับเดิน
เต็มเหมือนกันแต่ทุกวันนี้
ครับนั่นนะเขาเดินในเขตเรานะไม่ใช่เขตเราเขาเดินในเขตเรา นั่นนะ
แต่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้เราไปหาไม่เจอโดนหลอกหลายรอบโดนทำพีหลอกนะหลอกเราไม่หาไม่เจอหลายรอบ
ครับ นั่นเออรอ นั่นน่ะก็ทหาร
ไปสองครั้งหาไม่เจอเลย
ทหารตายเยอะแล้วก็นู่นศูนย์เขาก็อยู่นู่นนาตราวนั่นน่ะนาตราวศูนย์อพยพ
โอ้โหไม่นะ
จำปนวงนั่นแหละตรงที่เรากินข้าวนั่นน่ะที่ว่าขึ้นเขาไปที่ผมบอกว่านี่แหละศูนย์อยู่ตรงนี้นั่นนะ <laughs> อยู่ตรงข้างทางนั่นนะ
จำปานวง
อ่าจำปนวงเขื่อนศาลา
แต่แถวบ้านตะมูงเขาอพยพไหมจานมีอพยพไหมมีมีเนาะ
นั่นนะ ไม่น่าจะมีหรอกไม่มีหรอก
เพราะว่าตอนนั้นไม่น่าจะถึง
ครับไม่มีถ้ามีคงจะโทรมาบอกแล้วผมโทรไปไม่มีไม่มี
ไม่มีแต่ดีนะหลวงปู่ยังไปหาอาจารย์ตอนนี้เนาะได้บอกเลข
ครับ ครับนั่นนะเออแกก็มาหา
ถูกสะ สามงวดเลยบอกสามงวดซ้อนติดกันเลย
ครับสามงวดแล้วครับสามงวดแล้ว
สามงวดซ้อนติดกันเลย
ทั้งล่างทั้งบนหมดแล้วข้างล่างบน
ล่างบนเลย
ครับ
ต้องให้ เอฟซีพิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะครับ
ท่านบอก นั่นน่ะนั่นน่ะก็
พิมพ์รอไว้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะตามให้
ครับ
ให้เล่นเล่นเลขอาจารย์สมจิตนะครับเดี๋ยวจะตามให้ทางช่องขุมทรัพย์พญานาคเทพ ขุมทรัพย์พญานาค เดี๋ยวให้ติดตามอาจารย์
ครับ
ครับก็อาจารย์ส่ง รูปภาพอาจารย์ให้หน่อยเด้อกับเลขให้หน่อยเด้อในในไลน์นะน่าจะอยู่เดี๋ยวผมจะไปรอบหนึ่ง
ครับ
กลัวจำไม่ได้
ครับผม อ่าได้ได้ครับ
ครับงั้นรบกวนอาจารย์แค่นี้เด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม